นี่นะครับมาทำไฟ บ้านป้าเหน่นะครับ ฉลองบันไดใหม่หน่อยนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนหลอดไฟนะครับ เอ้ยเพิ่มหลอดไฟครับ ใส่สปอตไลท์ ก็ข้างในบ้านก็ เก็บสายไฟใหม่ครับเขาไม่ตี มันก็เลยหย่อนนะครับแล้วก็ใส่ ปลั๊กสวิตช์อีกหนึ่งที่นะครับ นี่ครับบันไดใหม่พันสองเจ็ดสิบเก้าบาท พ่อผมซื้อนะครับ <laughs> ออกไปก่อน นี่ครับต่อไปข้างนอกแล้วก็มาใส่ปลั๊ก ตรงนี้ใหม่นะครับ นี่ครับหนึ่งจุดแปดมิลนะครับบันไดนี่นะครับแม่ ใช้ดีครับ เก็บง่ายครับ นี่ครับ ผมซื้อปลั๊กกับสวิตช์มาใส่ให้ใหม่นะครับ ทีแรกเขาไปซื้อมา ซื้อมาเองนะครับแบบโบราณอยู่เลยนะครับสวิตช์ยังเป็นหลังเต่าอยู่เลย <laughs> นี่ครับ ผมก็จะแกะอันเก่าออกนะครับใส่อันใหม่นะครับ ปลั๊กสอง สวิตช์หนึ่งสวิตช์นี่ต่อไปข้างนอกนะครับ ต่อไว้เรียบร้อยแล้วครับประกอบแล้วครับ เปลี่ยนตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเช็คก่อนครับมีไฟหรือเปล่า ไฟอยู่ช่องไหนอ้าวช่องล่าง เห็นไหมครับแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนปลั๊กตัวนี้ออกนะครับไม่ใช้แล้วนะครับ ซื้ออันใหม่มาครับเอาเป็นปลั๊กสองช่องแล้วก็อีกช่องนึงใส่สวิตช์นะครับ นี่ครับไปซื้อมา สิบห้าบาทฝาสิบห้าโครงสิบห้า เอ้ย